พี่น้องครับ อีกโอกาสหนึ่งที่พี่น้องจะมีส่วนร่วมที่ดีในการทำความดีที่ไม่สิ้นสุดครับ วากัฟ อิสติษมารีย์ วากัฟเพื่อการลงทุน ที่พี่น้องทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ ไม่จำกัดจำนวนเงิน ไม่จำกัดจำนวนขั้นต่ำขั้นสูง แต่ท่านจะได้รับผลตอบแทนทั้งเป็นผลการตอบแทนแบบปันผล และการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะเป็นความดีที่ไม่สิ้นสุด เชิญชวนพี่น้องทุกท่านครับ ในการมีส่วนร่วมกับเรากับวากัฟ อิสติษมารีย์ วากัฟเพื่อการลงทุนในครั้งนี้ อย่าพลาดครับพี่น้อง แล้วท่านจะได้พบกับความดีที่ไม่สิ้นสุด อินชาอัลลอฮ์
ร่วมวากัฟได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 1091465171 มูลนิธิมะดีนะตุสสลาม